พระกุมารชีพเคยแปลพระสูตรวัดจีนกังที่อยู่ระหว่างหานโจกับฉางอันและเทศนาโจร ให้กลับใจเป็นพระ
ถูกต้องมีเรื่องราวแบบนี้อยู่
พวกเรา ออกเดินทางจากฉางอันมุ่งหน้าไปตะวันตกตอนที่เดินทางผ่านอำเภอเซินได้พบซากวัดจินกังเข้าโดยบังเอิญ
จริงหรือ
หากไม่ใช่เพราะเจออธิธาตุของพระกุมารชีพครึ่งเม็ดข้าไม่กล้ามั่นใจหรอกว่านั่นคือวัดจินกัง
ตอนพระกุมารชีพมรณภาพได้แปลเป็นอัฐิธาตุว่ากันว่า ครึ่งเม็ดเก็บไว้ที่หานโจวอีกครึ่งเม็ดส่งไปวัดจินกังเป็นเรื่องจริงหรือนี่ อัฐิธาตุอยู่กับเจ้าหรือเอาออกมาให้ข้ากราบไหว้
คณะของพวกเรา5 คนพบเจออันตรายที่วัดจินกังแม้จะผ่านความยากลำบากมากมายแต่เราก็นำธาตุอัฐิมายังหานโจวเพียงแต่ไม่ได้อยู่ที่พวกเรา2 คน
แล้วอยู่ที่ใครล่ะรีบเรียกพวกเขามาสิ
หลูหลิงเฟิง อธิธาตอยู่กับเขา
หัวหน้ามือปราบคนใหม่ คนที่เขียนไว้บนนี้น่ะหรือ
อ๋อใช่
ในเมื่อมาหานโจวทำไมถึงไม่มาพบข้าล่ะ
หลูหลิงเฟิง เกรงจะตกอยู่ในมือคนชั่วพรรคไทอิน ถ้าอยากได้อธิธาตต้องรีบส่งคนไปช่วยเขา
ทำไมในนี้ถึงมีเรื่องของพรรคไทอินด้วย ทหารเรียกเถียนโฉกับมาเหมิงมา
ถ้าข้าจำไม่ผิด พวกเราเคยเจอกันใช่ไหม
ข้าช่างโชคดีจริงๆ ที่เคยเจอที่ปรึกษามา
เจ้าคนตัวใหญ่นั่นคือหลูหลิงเฟิงหรือ ในเมื่อเป็นหัวหน้ามือปราบหวินติง ทำไมต้องปิดบังด้วย
ปัดโธ่เจ้าจะถามเยอะแยะทำไมเมื่อครู่ที่พวกเขาพูดเมื่อคืนที่ร้านตีเหล็กมีเรื่องเช่นนี้หรือ
มีจริงขอรับ
เป็นไปได้มากว่าหลูหลิงเฟิงอาจติดกับดักพรรคไทอิน เจ้ารีบคิดหาวิธีไปช่วยเขานะ
มาเมืองขอให้ออกคำสั่งขึ้นเขาไปปราบพรรคไทอิน
ขึ้นเขาไปปราบก็ต้องโยกย้ายทหารถ้าย้ายทหารไปหมดวัดหุยอันจะทำอย่างไรคลังเสบียงหานโจวอีก ภูเขาไทอินเป็นรังของโจรกบฏจริงๆแต่หลูหลิงเฟิงหายตัวไปที่หานโจวจะไปตามหาคนก่อนจำไว้ บนตัวเขามีอัฐิธาตุครึ่งเม็ดของพระกุมารชีพเอากลับมาให้ได้ ถ้าได้มารวมเป็นหนึ่งกับอัฐิธาตุครึ่งเม็ดที่วัดหุยอัน นั่นก็เป็นความโชคดีของเมืองหานโจว
มาเมืองรับคำสั่ง
นี่ ตะโกนไปเถอะตะโกนจนคอแตกก็ไม่มีใครสนใจ
หลูหลิงเฟิง คิดไม่ถึงเจ้าจะทำร้ายข้าจนตาย
ก็ยังไม่ตายไม่ใช่หรือ เมื่อครู่ประมุขตัวปลอมพูดอะไรนะ ให้พวกเราเป็นอาหารเลิศรส ที่นี่ไม่ใช่ห้องครัว จะเป็นอาหารเลิศรสได้ยังไง
เขาพูดหมายความว่า เจ้ากับข้าจะเป็นอาหารเลิศรส เข้าใจแล้วใช่ไหม ที่นี่เรียกว่าถ้ำเลิศรสเป็นที่ที่พักไทอินใช้จัดการนักโทษโดยเฉพาะ ถูกโยนลงมา กลายเป็นอาหารเลิศรสของเทพภูเขา
ช้าก่อน เทพภูเขาไม่ใช่แรดธงเทียนหรือ ทำไมถึงกลายเป็นเสือล่ะ
เราเป็นอาหารที่เทพภูเขายังไม่พอรองท้อง พอเสือกินพวกเราลงไป มันจะกลายเป็นอาหารเลิศรสของแรดธงเทียน
มิน่าได้ยินว่าตัวมโหฬาร กินเสือหรือนี่ เฮ้ย ฮึบ อ๋อ เฮ้ย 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 อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รีบมาช่วยเรา หมัดซ้ายของเจ้าไร้กาจ ข้าเคยสู้กับเสือตัวหนึ่งแต่เป็นเสือวิชาลวงตา แต่ตัวนี้วันนี้เป็นของจริง หากเจ้าออกหมัดไม่ทันเวลาหลู่หลิงเฟิงคงตายไปแล้ว
เพราะวรยุทธ์เจ้าดี หากไม่ใช่เพราะเจ้าควบคุมมันได้ ต่อให้หมัดข้าร้ายกาจ ก็ไม่มีโอกาส
สหายหลิงหูบุญคุณที่ช่วย ขอบคุณมาก
เจ้าจงใจใส่ร้ายข้า ก็เพื่อให้พวกเขาโยนข้าลงมา เพราะข้าเคยบอกเจ้าว่า กลไกและทางลับหลบหนีทุกอย่างทุกช่องทางข้าดูแลการสร้างทั้งหมด
ใช่แล้ว หากไม่ลากเจ้ามาเกี่ยว ข้าต้องตายแน่นอน วางแผนต่ำช้าเพื่อเอาตัวรอด ขอสายหลิงหูอภัยด้วย
ข้านึกว่าข้าฉลาดแล้ว ทำไมถึงได้เจอคนที่เจ้าเล่ห์ ยิ่งกว่าข้าอีก
เจ้าเล่ห์หรือ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินคนใช้คำนี้มาบรรยายข้า
นี่ใคร
อ๋อ อ๋อ กลับมาแล้วหรือ
หลูหลิงเฟิงหรือ
ตอนลงเขาน่ะข้าทำไก่ป่ารังหนึ่งตกใจก็เลยลากกลับมา2 ตัวพวกเจ้าไม่อยู่บ้านข้าก็เลยลงมือตุ๋นก่อน
หลูหลิงเฟิง
อ๋อฮะเออ
ได้ยินว่ามีไก่ป่าหรืออุ้ย
แม่ทัพใหญ่หลูเก่งขึ้นมากแล้วนี่แม้แต่อาหารก็ทำเป็นแล้ว
กลิ่นไก่ตุ๋นนี่มันหอมจริงๆนะ
ทำเสร็จแล้วยกมาให้พวกเราด้วยล่ะ
ขอน่องนะขอน่อง
เออ เออ อ๋อเฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้
ทำไมถึงยอมสละชีวิตเพื่อช่วยข้า เจ้าไม่คิดหรือว่า หากข้ารอดชีวิตกลับไปพรรคไทอินไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่
แต่ถ้าเจ้าตกลงมาตายแล้วใครจะพาข้าไปพบประมุขตัวจริงล่ะ
ฐานะไส้ศึกของเจ้าถูกเปิดเผยแล้ว ยังจะโกหกอีก
นี่ ใครเป็นไส้ศึกฉางอันรอตัดหัวข้าอยู่นะต่อให้ปราบไทอินจนราบคาบความดีความชอบ ก็เป็นของที่ว่าการ ข้าหลู่หลิงเฟิง หากอยากประสบความสำเร็จ จะพึ่งพาราชสำนักถังไม่ได้ เสียดายที่ข้าเคยหลั่งเลือดและน้ำตาเพื่อต้าถัง
และเมื่อครู่ทำไมเจ้าไม่วาดแผนที่แดนตะวันตกล่ะ
ประการแรก ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าหัวล้านนั่นคือประมุข ประการที่สองแม้ว่าข้าจะจำแผนนั้นได้ขึ้นใจ แต่ข้าวาดไม่ได้ เพราะข้าวาดรูปไม่เป็นเลย
คนที่มาหานโจวพร้อมกับเขามีสตรีคนหนึ่งชื่อเผยสีจิน วาดรูปเก่งทั้งยังมีใจเดียวกันกับหลูหลิงเฟิง สามารถวาดแทนได้ หากเป็นเช่นนี้จริงก็คงดี เขานัดพบกับข้าที่หอเทียนเป่าในอีก2 วันให้หลัง เมื่อถึงตอนนั้น หากเขายังวาดออกมาไม่ได้ ข้ารู้ว่าควรทำอย่างไร